จริง
นี่นะครับ มาดูจากมุมไกลกันบ้างนะครับ ตอนนี้เราก็ได้เสร็จไปหนึ่งข้างแล้วนะครับ เราไปดู ข้างต่อไปกันนะครับ ว่า ไปถึงไหนกันแล้วนะครับ
จ่ามีว่าอะไรจ้า เอาเหมือนเม็ดนะ
คือแต่เกตมาก็ได้
ไม่ดังหลาเลย ตุ้งตังตุ้งตังนะ เอาว่าเล่นเกมกันนะ นั่งเล่นเกมมั้งนะ
นี่ครับอ๋อนี่นายหัวลงมือเองเลยครับเนี่ย
อ๋อ
พี่ครับผมนี่มาถึงขั้นตอนไหนแล้วครับ นะครับ พอทีนี้เรา มาถึงขั้นตอนนี้นะครับ ตอนแรกเอาออกไปครึ่งนึงนะครับนะ ใช้เวลานะครับใช้เวลานะครับ <laughs> ตอนนี้เราอยู่ที่ขั้นตอนอะไรครับพี่
อ๋อเราตัดติดสติ๊กเกอร์เรืออยู่ครับ
<laughs> นั่นไงถือว่าขั้นตอนอะไรครับพี่ตอนนี้
ตอนนี้กำลังลอก ครึ่งหนึ่งครับ เนี่ยพรุ่งนี้ข้ามาอีกที่ เพราะว่าลืม